สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดเรื่องของการ ตั้งชื่อนะคะ แล้วก็พี่ต้นไม้จะพูดเรื่องของ สิ่งที่เรานับถือและสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจด้วยนะคะ จะพูดสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกนั้นก็คือ ชื่อนั้นสำคัญไฉนส่วนตัวพี่ต้นไม้แล้ว ชื่อสำคัญมาก เราเคยสังเกตไหม เวลาที่ลูกเรายังไม่เกิดเนี่ย เราจะเตรียมตัวไว้แล้วว่า ถ้าเป็นผู้หญิงจะให้ชื่อนี้ ถ้าเกิดวันนี้เขาก็จะเตรียมตัวสำหรับลูกที่จะเกิดมาเตรียมตัวที่จะตั้งชื่อให้นะ ส่วนตัวพี่ต้นไม้ คุณพ่อพี่ต้นไม้ตั้งชื่อให้พี่ต้นไม้ว่า ชื่อกาญจนานะ ชื่อจริง ชื่อกาญจนา แปลว่าทอง แปลว่าทองคำคือความมั่งคั่งร่ำรวย ใครมีทองนั่นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ คนชื่อกาญจนาเยอะมากนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อที่มงคล แล้วก็เป็นชื่อที่เพราะ และ ทุกๆครั้ง ถ้าเราตั้งชื่อไม่ว่าช่อง YouTube หรือชื่อเล่น หรือชื่อร้าน หรือชื่ออะไรก็ช่าง หรือชื่อน้องหมาน้องแมว ตั้งชื่อให้กับน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย ทุกชื่อมีความหมาย และสิ่งที่พี่ต้นไม้จะพูดในวันนี้นั่นก็คือ หลายครั้งหรือวันก่อน พี่ต้นไม้เห็นคนที่เข้ามาในช่องพี่ต้นไม้นะ ตั้งชื่อ โอ้ยพระเจ้า ชื่ออะไร น่าเกลียดมาก ugly มากเลย จนพี่ต้นไม้ไม่กล้าอ่าน พี่ต้นไม้ไม่กล้าอ่านเลย พี่ต้นไม้จะบอกไว้ให้นะคะ คนที่ตั้งชื่อให้กับตัวเองเนี่ย ไม่เพราะ ตั้งชื่อเป็นสัตว์ประหลาด หรือตั้งชื่ออะไรที่มันน่าเกลียดเนี่ย มันบ่งบอกถึงตัวคุณเอง ถึงแม้ว่าคนอื่นไม่รู้จักคุณ แต่คุณรู้ตัวดี สมมติว่าคุณตั้งชื่อคุณว่า อะไรนะ ตัวสัตว์ประหลาดที่มันน่าเกลียดมากนะ นั่นแหละ คือตัวคุณ ทำไมคุณไม่รักตัวเองพี่ต้นไม้กำลังจะหมายถึงคนที่ ตั้งชื่อ ไม่เพราะให้กับตัวเอง ก็คือการ ไม่เคารพตัวเอง ไม่เคยรักตัวเอง แล้วก็ไม่เคยสงสารจิตวิญญาณของตัวเองเลย แล้วก็ไม่เคยมองเห็นคุณค่าตัวเอง กับ สิ่งที่ตัวเองได้เกิดมา เราโชคดีที่สุดแล้ว ที่ได้เกิดมาเป็นคน คือถ้าใครอยากจะ ฟังความหมายคำว่าเป็นคนนะ ไปฟังเพลงที่น้องสมิลาร้องนะ น้องสมิลาร้องเพลงนั้นแบบเพราะมาก โชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคน เนี่ย พี่ต้นไม้อยากจะบอกคนนี้จัง ตั้งชื่อนะ โอ้โห พระเจ้า ตั้งชื่อแบบน่าสงสาร น่าสมเพชมาก ไปเปลี่ยนชื่อใหม่ได้นะคะ ถ้าใครตั้งชื่อช่องตัวเอง ไม่สุภาพไม่น่ารักเลย ก็คือมันบ่งบอกถึงว่าคุณน่ะ ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ไม่รักตัวเอง ไม่รักจิตวิญญาณของตัวเองเลย แล้วก็ถ้าเราตั้งชื่อดีกับช่องเรา มันก็จะเป็นศิริมงคลสำหรับตัวเรา แล้วก็ชื่อของเรานะ มันก็จะ โอ้โห ไปทั่วจักรวาลเลยนะ บนโลกโซเชียล ใครๆก็รู้ โอเค การตั้งชื่อก็จบนะคะ <laughs> หัวข้อที่2 พี่ต้นไม้จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เราเคารพและก็สิ่งที่เราใช้เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาที่เราทุกข์ใจ บางคนเขาก็นับถือหลวงพ่อที่เขาเคารพอาจจะเป็นพระพิฆเนศ อาจจะเป็นหลวงปู่โน่นหลวงปู่อะไรก็ได้ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจทุกๆคนก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็มีสิ่งที่เราเคารพทุกๆครั้งที่เราใช้สิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจจะทำให้เราสบายใจใช่ไหม แล้วก็คนบ้านเราเนี่ยเวลาที่เขาไม่สบายใจเขาก็บอกว่า โอ๊ย เราไม่สบายใจเดี๋ยวไปทำบุญ การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จริงๆแล้วการทำบุญเราไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดก็ได้นะคะ เราทำที่กับคนที่เขาแบบสมมติว่าเราเห็นคนนั่งขอทานเนี้ยเราให้เขาอย่างเงี้ยมันก็เป็นการทำบุญและการทำบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้กำลังใจหรือการช่วยเหลือผู้คนแล้วก็การแบ่งปันความรู้สิ่งดีๆ อย่างเช่นตัวพี่ต้นไม้เองไม่รู้เรื่องหลังบ้าน YouTube เนี่ยอย่างมีคนมาช่วยพี่ต้นไม้อย่างเงี้ยก็คือเขาก็ทำบุญเขาก็จะได้บุญบารมีนะคะ และถ้าเราทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ชีวิตของเราก็จะดีแล้วก็สิ่งดีๆก็ <laughs> แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเรา เราเคยได้ยินไหมคะว่า ยิ่งให้ยิ่งได้รับแต่สิ่งดีๆ ให้เราหัดเป็นผู้ให้นะคะ หัดเป็นผู้ให้ เราไม่จำเป็นต้องให้อะไรมากมายก็ได้ แค่ให้รอยยิ้มให้ สิ่งดีๆกับผู้คนนะคะ แล้วก็ ไม่คิดร้ายกับคนอื่น แล้วเราก็จะเป็นคนที่ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ พี่ต้นไม้จะ สรุปหัวข้อนี้ แล้วก็สรุปสิ่งที่พี่ต้นไม้พูดไปนะคะ ส่วนตัวพี่ต้นไม้เองการตั้งชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ ทุก ชื่อ มีความหมาย และ อันที่สอง สิ่งที่เรา ยึดเหนี่ยวจิตใจ ถ้าเราไม่สบายใจแล้วก็ นึกถึงสิ่งที่เราเคารพก็จะทำให้เรา สบายใจ แต่ สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ เราอย่าลืม เคารพตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง เมื่อเรา ไปเคารพสิ่งที่เรา ใช้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว แล้วเราอย่าลืม เคารพตัวเองศรัทธาในตัวเอง รักตัวเอง ชื่นชมในตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง และ อย่าลืม บอกรักตัวเองด้วยนะคะ โอเค พี่ต้นไม้จะเสริมอีกนิดนึงนะคะ ทุกๆครั้งถ้าเรา ท้อแท้และหมดกำลังใจ ให้เรา กลับเข้ามาที่ ลมหายใจตัวเองนะคะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออก พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ